มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีจัดพิธีมอบเงินบริจาคในการจัดซื้อที่ดินเพื่อสร้างอาคารหอพักแพทย์คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีให้แก่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์เป็นจำนวนเงิน สิบสองล้านหกแสนหกหมื่น บาท เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ณ ห้องสตูดิโอสถานีโทรทัศน์ BTU Channel คณะนิเทศศาสตร์ นำโดยท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีท่านรองศาสตราจารย์ดรบังอรเบญจาธิกุล เป็นผู้มอบเงินบริจาคให้แก่นายแพทย์ชัยยศเด่นอริยกูล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ โดยมีคณะผู้บริหารทั้งสองฝ่ายเข้าร่วมเป็นสักขีพยาน ฝ่ายมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีคือท่านรองอธิการบดีฝ่ายบริหาร ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิทยาเบญจาธิกุล และท่านผู้ช่วยอธิการบดี ท่านดรณัฐวรรณสาสิงห์ ทางด้านโรงพยาบาลราชพิพัฒน์คือนายแพทย์ภูริทัศน์แสงทองพานิชกุล รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชพิพัฒน์พร้อมคณะผู้บริหารเข้าร่วมในพิธี ท่านรองศาสตราจารย์ดรบังอรเบญจาธิกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีได้กล่าวแสดงความยินดีต่อคณะผู้บริหารทั้งสองฝ่าย ในการที่มหาวิทยาลัยได้ผ่านการรับรองจากแพทยสภา อนุญาตให้เปิดคณะแพทยศาสตร์ได้ โดยมีโรงพยาบาลราชพิพัฒน์เป็นสถาบันร่วมผลิตแพทย์ที่มีคุณภาพและมีหัวใจของการเป็นแพทย์อย่างแท้จริง โดยอาคารหอพักแพทย์คณะแพทยศาสตร์จะทำให้การเรียนการสอนของนักศึกษาแพทย์และอาจารย์แพทย์มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทางด้านนายแพทย์ชัยยศเด่นอริยกูล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ได้ขึ้นกล่าวขอบคุณ ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีที่ให้การสนับสนุน นับได้ว่าเป็นก้าวแรกและเป็นก้าวสำคัญในการร่วมมือเพื่อผลิตนักศึกษาแพทย์ให้มีศักยภาพออกสู่สังคมต่อไป